นี่นะคะ หน่อไม้ที่ ลูกค้าก็สั่งไว้ค่ะ เขายังไม่ทันได้มาเอาค่ะ ได้หน่อได้แหนง หน่อไม้ก็ซีมดเลยล่ะค่ะหน่อไม้ก็ได้ สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะวันนี้หันสีพามาส้มสวนป้าอุ้ยค่ะ มีคนมาติดต่อซื้อของกับป้าอุ้ย พอดี เราบ่ฮู้เฮือนป้าอุ้ย เราก็เลยแวะหา ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะ แม่เพรียว ชาแนลก็เลย พาเพิ่นมาค่ะ พาเพิ่นมาเยี่ยมสวนป้าอุ้ย นี่นะคะ แฟนเพิ่นกำลังเอาตะไคร้ขึ้นไปส่งลูกค้าค่ะ ไปส่งลูกค้าที่ตลาดกุสุมาลย์ตลาดสดกุสุมาลย์แล้วค่ะอำเภอกุสุมาลย์แล้ว สวนป้าอุ้ยนะคะนี่ นี่นะคะ ลูกค้ามาอีก ลูกค้าป้าอุ้ยมาอีก ถามไทยสิมาอีซื้อ ข้าวของกับป้าอุ้ย
ส้มก็ส้มแมท
เพราะว่าอะไรพี่ตุ๊กเก
มีตุ๊ก
มีอันตัดดินตรงนี้เลยเอาอุ้ยไปเรียกไง
ไปที่เด้ปงเลียงเด้
ตรงเรียกกับมีตรงเนี้ย
โอ้เขาทอบุตรคอยเนาะนี่นะคะสวนป้าอุ้ย โอติ
บ้านเราบงเลียงที่แต่ตำดีไทยก็บื้นเหรอ
ชมสวนป้าอุ้ยค่ะ
พอเลิกพอเรียกไปดี
มันหรอ
อุสมาน กูตี กูตีแมท
นี่ที่ห่อจงทีเดียวปัน
อะไรแนวเด้ออันเออเจอจบได้กันไหน
อันที่กี่อะไรบื้น อะไรเดี๋ยวอะไรทอดกี่อะไรบื้นตะพูดอะไรบื้นตะพูดอะไรนี่ เพราะว่าให้ข้ากลายโครงการคนนี้นะ ให้จบไป ตัวค่อยตัดค่อยตัดค่อยตัด บื้นหนาพอบื้นแล้วนะ ตัวดิ้นในพฤษภาตัวแหละ
เรียกเรียกนี่เนาะ
เรียกนี่เลย
สลาเดี๋ยวป้าอุ้ยสลาก็ไม่มีเนาะ
ก็น่าประจุบ
นี่นะคะพามาชมสวนป้าอุ้ยนะคะ
เพราะว่าเอามาทำเท่าเลย
นี่แหละเปียเท่าเปอเอ้ย
ติดที่เอากระแดก
ของอาจีเนาะป้าอุ้ยเนาะของยายจิตเพชรแตงโมให้สัตว์เปรียทับแหละเนาะ
แม่น่ะ
เปียยายเนี่ยเปิดที่เด้
ยายจิต
เออ
โอ้เนาะ
ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ พาลูกค้ามาชมสวนป้าอุ้ยค่ะ เพราะว่า ช่วงสงกรานต์นะเขาจะมาซื้อพืชผักกับป้าอุ้ยเอาไปขายค่ะ ลูกค้าก็เป็นญาติพี่น้องทางกุสุมาลย์ของช่องแม่เพรียว ชาแนลนี่แหละค่ะ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ